ที่ฉันตามหา มีเพียงแค่เธอที่ฉันต้องการอ่ะ มีเพียงแค่เธอที่ฉันใส่ใจ เฮ้ย อย่าบอกนะหนึ่งว่าจะ ทำทีม ทำทีมหนึ่งถึงสามดาวให้เป็นกรอบทองอ่ะ กูไม่มี caster สามดาวดีๆเลยที่เป็นผู้หญิง กูไม่มี caster สามดาวที่เป็นผู้หญิงเลยน้อง เฮ้ยผู้หญิงมันมี caster สามดาวไหมนะ มีแค่เมเดีย อังอังลี อังลีหมื่นพอยแล้วกันถ้าเจ็ดหมื่นพอยไม่ได้กูจะไปกดตู้ ตู้เพชรเลยนะ สามดาวไม่ limit ก็เพื่อ ซี อี ด้วยไง แต่คือแบบมึงคิดเอาแล้วกันคือกดหาสามดาวไม่ limit มันอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะเดี๋ยววะน้องอยู่ตู้ไม่ limit เอง เผื่อเผื่อได้น้องเผื่อได้น้อง เอ็น พี สองไง เผื่อได้น้อง เอ็น พี สอง แล้วก็เผื่อได้ ซี อี ดีๆมาใช้ ขอตู้รูเลตขอตู้รูเลตก็ได้ รูเลตมีเดีย ซี อี ใหม่อะไรก็ได้มาเลย แต่ถ้าได้มีเดียมันจะดีกว่านี้ไง นี่เปิดมาใบแรกเป็น ซี อี สี่ดาวแล้วกูพร้อม skip เลย เดี๋ยวคิดเอาแล้วกัน ไม่มีใครทำแบบกูแล้วไอ้เหี้ยใช้สามสิบเพชรในการกดหา caster สามดาวอ่ะ เพื่อมีเดียคนเดียวอ่ะ เสียไปถึงสามสิบเพชรอะไอสัตว์ มันจะมีใครทำแบบกูไหมเนี่ยเหี้ย โอ้ยหนาววะ โอ้โหอย่าบอกนะ อย่าบอกนะโอ้โหยึดแม่ไอสัตว์ เอ็น พี เจ็ดไลเฮีย มาทำไมเยอะแยะวะ ตอนแรกอยากได้นะแต่ตอนนี้กูเริ่มโมโหแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยผีจีนมึงเล่นกูเยอะเกินไปละเล่นเล่นกูเยอะเกินไปละกูชักจะได้เยอะเกินไปละ เอ็น พี เจ็ดแล้วนะ อ๋อ ซี อี ก็เน่าอีกไอ้เหี้ย ซี อี เน่าเน่า ซี อี เน่าไอ้เหี้ย ซี อี เฮ้ยเหี้ยน้องผีจีนมัน เอ็น พี เจ็ดอ่ะนะเว้ย คือน้องมันรักกูเกินไปหรือเปล่าบางทีอ่ะ แน่มีไม่ loading อ่ะอันอันกระตุก ซี อี ใหม่ นี่ ซี อี เก่า เหี้ยน้องมัน น้องมันก็จะรักกูเกิน เอ็น พี เจ็ดอ่ะมึงคิดเอาละกัน เอ็น พี เจ็ดแล้วอ่ะใบท้ายแล้วปะใบท้ายแล้วมั้งเหี้ย ใบท้ายแล้ว ยังไม่หมดดีกว่าอันนี้น่าจะใบท้ายของจริงละ มีแต่ ซี อี ล้วนเลย ซี อี น้องๆเลย ไม่ได้จริงหรอ แค่มีเดีย มีเดียคนเดียวอ่ะแค่เธอคนเดียวอ่ะ แค่เธอคนเดียวที่ฉันตามหา มีเพียงแค่เธอที่ฉันต้องการอ่ะ มีเพียงแค่เธอที่ฉันใส่ใจ เฮ้ย อย่าบอกนะ <gasps> อ่า อ่า อืม อ่า
ニトクリスである。こたびは断罪のファラオとして。め、
เฮีย
そして我が。
กูอึ้งเลยแต่กูอยากได้มีเดียไอ้สัตว์